เพลงขุดดินเผาถ่าน ได้ต้องไม้หน่อยดิ ปากกาเป็นไม้ เรียนจบกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจรก่อนเขาเข้าป่าสิเราเข้าไปแบกฟืน พักผ่อนถึงตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นแข่งกับเสียงปืนพอตกเย็นค่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกฟืนเอาไว้พิงไฟ ผมอยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีณบ้านเลขที่74จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาภูมิใจทำจนร่างกายและมือไม้ดำนะอานอดทนมานะมาเป็นเวลาช้านาน บอกกล่าวให้เรารู้กันอาชีพพบนานขุดดินเผาถ่าน ครับลา FC ไปก่อนนะครับมาเนี่ยเดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อยู่กี่โมงอะไรเดี๋ยวนะ นั่งฟังไปยิ้มไป เพลง
ก็ถามจะลงแล้วใช่ไหมครับ จะปิดไลฟ์แล้ว
จะปิดไลฟ์เดี๋ยว ความสุขของ FC ร้องเพลง ไปหนองคงหนองคายโน้ยหนองคายไปที่จำไม่ลืมเลยจะจมแม่น้ำโขงตายอ่ะ ไปตามไอ้สิทธิ์อ่ะไอ้สิทธิ์หนองโป่งอ่ะ พรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์ครับมาเนี่ยเดี๋ยวนะ อ่าน
ส่งสติกเกอร์
ติ๊กเกอร์
โอ้คุณปุณณดาส่งไอติมมา3,000อันแล้วครับ
โอ้ยไอ้หนูพอลูกหนูพอหนูจะไปส่งนักหนา ตังเองก็ไม่ค่อยมี
<laughs> ขอพรเขาขอพรก่อนปิดไลฟ์นะครับ
ไอ้ให้พรเนี่ยให้อยู่แล้วเดี๋ยว
ไม่ครับ
เข้าร่วมเดี๋ยวนะครับผมดูแป๊บ FC กำแพงเพชรคง เยี่ยม ตำรวจชัยบาดาล เดี๋ยวผมไปฮะเวลาไปทำงานเนี่ยผมคิดว่าคงได้ไปเจอกับ FC ทั่วประเทศอ่ะ มันคงมีเรื่องให้ทำในช่วง4 ปีเนี่ย นี่ก็เพิ่งผ่านมาเดี๋ยวนะตั้งแต่ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยาตุลาผ่านมา6 เดือนใช่ไหมยังเหลือเวลาอีก3 ปี 6 เดือน และงานมันเริ่มสตาร์ทแล้วไงเดี๋ยวได้ไปเที่ยวที่โน่นที่นี่ก็ไปที่ไหนก็หวัดดีลูกก็ได้เจอกันนะครับทักทายกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะออกจากไลฟ์ไปก่อนนะครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพที่ท่านเคารพนับถือนะครับ พระสยามเทวาธิราชบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน FC ทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญให้พบแต่ความสุขกายสุขใจ ไม่ป่วยไม่ไข้นะร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งหนึ่งประการใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นะ
สาธุ